ขับรถใหด้วยครับแปลกแต่จริงสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉันมันเป็นปรัฐที่กระทันหันไปแต่จะมองอยังไงเธอก็ใช่คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริงบอกฉันสิว,ว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไงเปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจให้รักทธองไง่ายได้บอกใครนะบอกพี่โ้อโอคนขับรถให้นั่งด้วยชื่ออะไรใจขึ้นได้ก็ย thank you hanwana channel